สวัสดีครับเพื่อนๆครับอาร์ทเอกรัฐนะครับวันนี้ต้องเรียกว่าใช้คำว่าเที่ยวเชิงข่าว เที่ยวเชิงข่าว ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเหลาลาดิงนะครับเกาะเหลาลาดิงนะ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกชื่อหนึ่งด้วยความสวยงามของธรรมชาติของมันเนี่ยมันสวยมากนะครับ ด้านหลังผมเนี่ย เขาได้รับการขนานนาม จากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบอกว่า เป็นเกาะสวรรค์นะเป็น Paradise Island Paradise Island นะครับ ก็เลยทำให้เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ เกาะเหลาลาดิงเนี่ย เหลาลาดิงเนี่ยเป็นภาษามาลายูนะ ทีนี้เดี๋ยวขยับเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยมันนอกเหนือจากความสวยงามแล้วเนี่ย มันจะมีจุดสำคัญตรงที่ว่าเป็นสัมปทานรังนกด้วยเป็นสัมปทานรังนกด้วย แต่ว่าเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับ หาดทรายขาวละเอียดมีปลาการ์ตูน มีปลาที่อยู่บริเวณริมน้ำแบบนี้ หาได้เจอได้อย่างง่ายมากแต่อันนี้ก็คงไม่เห็นนะครับ ดังนั้นเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สวยงามอยู่ใกล้ๆกับเกาะห้องไม่ไกลมากนักนะครับ ก็แนะนำให้มาเที่ยวได้ มันพอมาสัมผัสจริงๆเนี่ยมันเป็น Paradise เหมือนที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาให้นิยามมันจริงๆนะมันสวยจริงๆนะครับดูด้านหลังตรงนี้วิวนี้สวยที่สุดในเกาะนี้ก็ว่าได้นะครับ สวยจริงๆ เป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand เลยเอา นะครับ ในจุดท่องเที่ยวของที่กระบี่ครับ